สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็หายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ที่ผมหายไปนะครับ ก็เนื่องจากผมไปปฏิบัติงานต่างจังหวัดมานะครับ ใช้เวลาเกือบเดือนนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับสำหรับภารกิจที่ผมไปทำมานะครับ ผมไปโดดร่มมานะครับ โดดร่มประจำปีนะครับ ซึ่งหน่วยผมนะครับจะต้องไปโดดทุกๆปีนะครับ เพื่อที่จะคงสภาพการเป็นนักโดดร่มไว้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะสอดแทรกเข้ามาหลังๆแล้วกัน มาดูวันนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากขณะที่ผมไปต่างจังหวัดมาเนี่ย ผมก็ติดตามข่าว World of Tank ตลอดนะครับ ปรากฏว่าเห็นข่าวหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ คือเขาจะแจกรถถังนะครับ PZ KW หนึ่ง ซึ่งไอ้เจ้า PZ KW หนึ่ง เนี่ยเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ ซึ่งเป็นรถถังพรีเมียม Tier ห้า ที่ผมชอบมากแล้วมันก็ดีมากๆเลยนะครับ เขาเอามาแจกฟรีนะครับเขาเอามาแจกฟรีสำหรับใครเนี่ยชอบที่จะเล่น เค วี หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ชอบเล่น เค วี หนึ่ง ชอบเล่น เค วี สองสองศูนย์ สอง นะครับ หรือว่า รถถังตระกูล เค วี นะครับ คันนี้เป็นคันที่ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับนะครับคันนี้มีข้อดียังไงนะครับ นี่นะครับคือข้อดีของมันนะครับ เนื่องจากตระกูล เค วี นะครับเป็นรถรัสเซีย เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ารถรัสเซียเนี่ยมุมกด ก็จะค่อนข้างแย่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถ รัสเซียนะครับ แต่ว่าเอาไป ใส่ปืนเป็นปืนเยอรมันนะครับ เป็นรถรัสเซียนะครับ แต่ว่าเอาไปใส่ปืนเป็นปืนเยอรมันนะครับ ก็จะได้ข้อดีมาทั้งสองอย่างก็คือเกราะก็จะหนาเหมือน เค วี นะครับ เหมือนรถรัสเซียนะครับ และปืนก็จะดี นะครับ เหมือนปืน เยอรมันนะครับ มาเริ่มดูสเปคกันเลยนะครับ หลักๆผมจะพาดู กระสุนนะครับ แล้วก็เกราะนะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวผมจะไม่ค่อยเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ มาดูที่ลูกธรรมดานะครับ เจาะเกราะหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ลูกพรีเมียมเจาะเกราะหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ damage หนึ่งร้อยสิบ เท่ากันนะครับ ลูกระเบิดเจาะเกราะสามสิบแปด damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แต่ถ้ามี skill นะครับ เพิ่ม damage กับเพิ่มการเจาะเกราะนะครับ ก็จะเพิ่มมาเพิ่มมาอย่างละนิดนึงนะครับ อัตราการโหลดนะครับก็อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม วินาทีต่อ หนึ่ง นัดนะครับ มุมกดลบสิบนะครับ เบี่ยงเบนกระสุนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ดี พี เอ็ม อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากการปรับแต่งแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้ อุปกรณ์ธรรมดาหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์สีม่วงหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าใช้อาหารอยู่นะ ต่อมานะครับ มาดูที่เลือดนะครับ ผมใช้เพิ่มเลือดด้วยนะครับ เป็น เก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เกราะตัวถังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ด้านข้าง เจ็ดสิบห้า ด้านหลัง เจ็ดสิบ นะครับ เกราะป้อมปืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ มาดูความเร็วนะครับ อันนี้ผมใส่ turbocharger ธรรมดานะครับ ความเร็วอยู่ที่เดินหน้า สามสิบแปด ถอยหลังอยู่ที่ สิบสอง นะครับ จากการใช้ turbocharger ไปแล้ว setup นี้นะครับ ถ้าใครได้รถคันนี้มานะครับ แนะนำว่าให้ใช้ setup นี้นะครับ เพราะว่าเหมาะที่สุดแล้วนะครับ กับรถคันนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ระยะการมองนะครับ ระยะการมองนะครับ คันนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่ารถรัสเซียคันอื่นนะครับ เทียบกันดูนะครับผมมี เค วี สองสองศูนย์ ด้วยนะครับอันนี้คือรถรัสเซียแล้วก็ปืนรัสเซียเลยนะครับ ระยะการมองเนี่ย ขขนาดมี skill แล้วนะครับ มี skill บ้างนะครับยังยังอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามเองนะครับแต่ว่า คันนี้นะครับการมองก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับมี skill Situation Awareness เต็มร้อยเท่ากันนะครับระยะการมองก็ดีกว่ารถรัสเซียหลังจากที่แนะนำรถถังแล้วนะครับผมจะพามาดูกิจกรรมนะครับที่ว่าแจกจะอยู่ตรงไหนนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปก่อนหน้านี้นะครับมาดูที่ Depot ครับแล้วก็ไปตรงครับว่า Home Front Supply รูปลมด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะครับ ดูบริเวณนี้นะครับ รถถังนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ใช้ทั้งหมดสี่สิบ เหรียญนะครับสี่สิบเหรียญ Onslaught Legend Series Token Store นะครับ ใช้เหรียญ Onslaught ทั้งหมดสี่สิบเหรียญนะครับ เหรียญได้มายังไงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ได้จากการดู Twitch Stream นะครับผมดูแล้วนะครับรถถังที่แจกเนี่ย เอ ซี สี่ X อี เอ็กซ์ พี อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ว่า PZ KW เนี่ยอันนี้หน้าแรกที่สุดแล้วนะครับหน้าแรกมาใช้หน้าแรกมาเล่นที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่น tier สูงนะครับ หรือเป็น ผู้เล่นมือใหม่นะครับอยากได้รถถัง tier ห้าดีๆสักคันหนึ่งเอาไว้เก็บตังค์เอาไว้เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็นรถที่ดีมากๆเลยนะครับคันต่อไปก็เป็นซูสองหนึ่งสองสองคันนี้ไม่ค่อยดีนะไม่ไม่แนะนำนะครับ แล้วก็เป็นลายสามมิติไว้ Winter Lotus อันนี้น่าจะเป็นของ เอส ที บี หนึ่งมั้ง Salamander Style อันนี้ก็อันนี้เป็นของ Sheridan นะครับอันนี้ Levante Style อันนี้เป็นของ Chafertel นะครับแล้วก็เป็นลายสองมิติสามอันแล้วก็เป็นวันพรีเมียมนะครับใช้แปดเหรียญแล้วก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับอยากให้ทุกท่านนะครับอย่าพลาดใครที่มีรถถังคันนี้แล้วอย่างอื่นก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับมันมันพรีเมียมก็มีประโยชน์นะครับหรือว่าอยากได้รถถังคันนี้ หรือคันนี้หรือว่าลาย สาม ดี ก็ได้นะครับใครมีรถคันนี้แล้วก็มาพิมพ์บอกหน่อยนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับส่วนตัวผมผมชอบนะครับผมรักคันนี้มากๆนะครับมีอยู่ สามแสนอ่ะผมชอบมากๆครับคันนี้เอาไว้เก็บค่าประสบการณ์ ทำ quest ประจำวันอะไรอย่างนี้ครับทำได้นะครับแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับท่านใดสงสัยนะครับวิธีการผูกบัญชี Twitch กับ World of Tank เพื่อรับของนะครับมีคลิปวิดีโอเราแปะไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับตามสัญญานะครับลงคลิปโดดร่มไว้เผื่อใครน้องๆท่านใดนะครับอยากที่จะเป็นนักโดดร่มนะครับอยากที่จะโดดร่มนะครับเหมือนพี่นะครับเดี๋ยวจะลงคลิปไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับสวัสดีครับ
I just need to clear my head.